โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ MikeDiary นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ <laughs> หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ ก็เหมือนเดิมนะ ก็มีอะไรเซอร์ไพรส์ตลอดครับผม ก็นั่นก็คือนี่เลย ท่ออีกแล้ว <laughs> เปลี่ยนท่ออีกแล้วนะครับผม ก็ท่อใบนี้ผมเพิ่งได้มานะครับ ยังไม่ถึงอาทิตย์เลย ก็ใส่ตอนแรกว่าจะทำคลิปแล้วแหละ แต่ว่าไม่มีเวลาเลยนะครับ คือแบบไม่ได้มีเวลาทำคลิปเลยอะช่วงนี้ก็เลยห่างหายกันนะครับผม ก็พอดีรถมันมีปัญหาด้วยแหละ คือหนึ่งอ่าใบพัดพัดลมมันหัก ผมก็ไม่รู้มันหักยังไงนะ คือขี่อยู่ดีๆแล้วมันก็หักเลยอะมันอาจจะเป็นรถมือสองแล้วมันอาจจะนานแล้วนะครับ พัดลมมันมันกรอบแล้วที่ผมทำคลิปลงไปนะครับผม เออ แล้วก็พอเปลี่ยนพัดลมเสร็จยางแม่งเสือกรั่วอีกนะครับ ก็ไปเปลี่ยนยางใหม่มายางหน้านะครับผม คือมันเติมลมไม่เข้าอ่ะ หัวหัวจุกมันเติมไม่เข้านะครับ ก็ไปเปลี่ยนใหม่มาก็ตรงตอนนี้ก็ปกติละ แต่พอขี่ไปสักพัก ไอ้ปลั๊กแผ่นชาร์จนะครับ สายไฟอ่ะ มันมันมันเหมือนมันมันขาดแล้วมันชนกันนะครับ มันเลยทำให้รถช็อต แล้วก็ทำให้โค้ดขึ้น เออ มีแต่ปัญหานะครับผม <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมารีวิวเป็นท่อตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นท่ออ่า slip-on นะครับ คอคอเดิมตัดทำเป็น slip-on นะครับผม ก็เป็นท่อของแบรนด์อะไรไม่รู้นะ อ่านไม่ออกเหมือนกัน <laughs> ก็เป็นท่อปลาย ซี เอ็น ซี ที่เป็นทรงที่ผมเคยบอกไว้ว่าผมเป็นคนชอบปลาย ซี เอ็น ซี นะ คือเป็นคนที่อยากได้มาก อยากได้ปลายนี้มากก็เลยไปจัดมานะครับผม ก็ไม่แพงหรอกนะครับผม <laughs> แต่ผมก็ขายนะ เออ ใครสนใจก็ทักมาได้ผมขายทั้งคอเลย ขายแบบถูกๆไปเลย ก็ตำหนิก็จะมีแค่ตรงปลายนะครับ ไอ้ตรง เลกเกอร์หุ้มคาร์บอนตรงเนี้ยมันมันลอกนะครับ ตามการใช้งานนะครับผม ก็คอถือว่าใหญ่นะ ก็สำหรับท่อใบนี้นะ เสียงมันยังไงอ่ะ มันดัง มันไม่ได้ดังมาก แต่ว่ามันดังอยู่นะครับ ในระดับหนึ่งอ่าผมจะบอกไงดี ถ้าเทียบกับ เอ็ม โฟร์ นะ เออ มันดังกว่า เอ็ม โฟร์ มาหน่อยนึงนะครับผม แต่ว่ามันไม่ได้เทียบเท่ากับ เอส ซี กระป๋องนะครับ ท่อ เอ็ม โฟร์ ผมก็ถอดไว้บ้านนะครับ แล้วก็ได้ shorty มาอีกใบหนึ่ง คือใส่มาได้ยังไม่ถึงอาทิตย์เลย shorty ก็ถอดเก็บไว้นะครับ ใครที่สนใจก็ทักมาซื้อได้นะครับผม มีทั้ง shorty แล้วก็ เอ็ม โฟร์ ผมก็ขายอยู่นะ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้ไง ผมได้ใบนี้มาแล้ว ผมก็เลยท่อใบนั้นไม่ได้ใช้ เพราะว่า ไอ้ตัวเนี้ยยังไงมันต้องซื้อคอมาต่ออีกทีนึง ผมถึงจะเอาไอ้พวกนั้นมาสวมได้นะครับ เพราะว่าท่อใบนี้มันคือมันยาวมาถึงข้างล่างเลยนะครับ มันเลยเปลี่ยนเป็นท่อใบอื่นไม่ได้แล้วแหละนะครับผม แต่คอวนผมก็ถอดไว้นะ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ คอวนผมขายแค่พันแปดนะครับ คอวน แล้วก็ใครอยากได้ปลายก็บวกขึ้นไปนิดหน่อยนะครับผม โอเคมา พูดเยอะละ เดินวนไปวนมานะครับ มาฟังเสียงท่อกันดีกว่า เสียงมัน ถามว่าเสียงดีไหมก็ในระดับหนึ่งไม่ถึงกับถูกใจ ไม่เท่ากับ Shorty ของไอ้ก้าเออผมอยากได้เสียงโทนประมาณนั้นนะครับแต่เสียงอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผม มาฟังเสียงกัน เสียงมันก็อันนี้รอบเดินเบานะครับ ในระดับหนึ่ง โอ้ตรงนี้ห่างกันนิดเดียวเอง <laughs> เกือบชน เดี๋ยวจะเบิ้ลให้ฟังนะหวังว่าจะไม่มีใครด่าหรอก โอเคประมาณนี้พอ เดี๋ยวไปขี่ให้ฟังนะครับ ไม่อยากจะเบิ้ลดังมากนะ เดี๋ยวจะโดนด่าเอานะครับผม ป่ะ เดี๋ยวไปขี่ให้ทุกคนฟังกันไม่รู้มุมกล้องได้หรือเปล่า เพราะว่าผมไม่ได้เช็คเลย ถามว่าอัตราเร่งดีไหมก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ สับตดสับตดเลยอ่ะ โอ้โหท่ออะไรก็ตดเกิน อุ๊บ โอ้ยรถมาเยอะอะไรตอนนี้วะเนี่ย คือที่ไม่ได้ลงคลิปเลยคือรถมันมีแต่ปัญหานะครับเรื่องนี้ผมเลยแบบท้อไปละ กับการทำรถคันนี้นะ เออเหนื่อยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวอย่างหนึ่งเสียเดี๋ยวอย่างหนึ่งเสียนะครับนี่แหละ เป็นข้อเสียของรถมือสองนะครับใครมือดีได้มือร้ายเสียเออผมอ่ะมือไม่ดีเอง ไปจับเจ้าคันนี้มา ซ่อมจนท้อแล้วทุกคน เหนื่อยมากซ่อมอ่ะ ตอนแรกว่าจะเอาคันนี้กลับบ้านนะขี่กลับบ้านแต่ว่าตอนนี้เลิกแล้วแหละเลิกคิดแบบนั้นละ เพราะว่า ผมกลัวมันจะไปมีปัญหากลางทางแล้วมันหาร้านซ่อมยากนะผม ผมเลยคิดว่าจะเอาเงินไปแต่งเวฟดีกว่าเออ แต่งเป็นสายทัวริงดีกว่าเออกลับไปทำคอนเทนต์เดิมที่เราทำช่องมาแรกๆดีกว่า คันนี้ก็เอาไว้ขี่เล่นแบบนี้แหละ ผมจะไม่แต่งอะไรแล้วนะ เหนื่อยละ แต่งไปมันก็เท่านั้นแหละ คือเอาเงินที่แต่งไปผ่อนรถดีกว่า หรือไม่ก็ เอาไปเก็บงานเล็กๆน้อยๆดีกว่า บางคนอาจจะถามว่าเฮ้ยพี่ทำไมไม่แต่งเพิ่มไม่แต่งนั่นแต่งนี่ ผมคิดดูแล้วมันไม่คุ้มนะเออ ผมรอว่าผมผ่อนรถเสร็จนู่นแหละถึงจะเอาแบบจริงๆจังๆนะครับหรือไม่งั้นก็อัพซีซีไปเลย คือรถมันมีปัญหา ไม่อยากจะแต่งอ่ะ เผื่อวันหนึ่งมาผมแบบท้อกับมันอ่ะ ซ่อมจนท้ออ่ะผมอาจจะปล่อยเขายึดไปเลยก็ได้ ยอมเสียเครดิตดีกว่า แล้วก็เอาเงินที่เรามาซ่อมมันเนี่ยเก็บไว้แล้วก็ไป ซื้อรถที่มันดีๆเลยดีกว่า เออ ผมเหนื่อย <laughs> ขอบ่นหน่อยก็แล้วกันคลิปนี้ นี่แหละคือปัญหาของรถมือสอง ซ่อมจนท้อนะครับ แต่มันก็ดีนะเจ้าคันนี้มันก็แบบไม่ได้แบบแย่จนเกินไปอ่ะ มันก็มีดีของมันนะ มันก็เพราะมันด้วยแหละที่ทำให้ทุกๆคนเข้ามากดติดตามช่องผมนะที่เข้ามาดูช่องผมก็เพราะมันนี่แหละก็ถือว่า มันก็ไม่ได้แย่เสมอนะ แต่ว่ามันผมก็ท้อเหมือนกันแหละที่ว่าแบบเออต้องขี่ไปซ่อมไปแบบเนี้ย แต่ก็ต้องยอมรับแหละเพราะว่ามันเป็นรถมือสองมันไม่เหมือนมือหนึ่งหรอก ถึงแม้เราจะออกมือหนึ่งนะ มันก็ต้องซ่อมอยู่ดีเหมือนผมมาซื้อเวฟมา มือหนึ่งเลย ออกศูนย์มายังไม่ถึงเดือนเลยแม่งรถพังเอ้า <laughs> มันก็ไม่ได้ต่างกันแต่ว่า ไอ้มือหนึ่งอ่ะเราสามารถที่จะมีประกันไอ้นี่อยู่ประกันรถอ่ะ แต่คันนี้เราไม่มีนะ ตอนแรกคิดว่าจะเอาคันนี้กลับบ้านนะ แต่ลองคำนวณค่าน้ำมันดูแล้วผมคิดว่าน่าจะหมดไปหลายพันอ่ะ อย่างน้อยๆไม่ต่ำกว่า สองพัน นะครับ ขี่จากชลบุรีขึ้นไปพะเยานะ ผมเลยคิดว่าจะส่งมันกลับไปดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ผมจะย้ายกลับไปอยู่บ้านแล้วนะครับ จะส่งเจ้าคันนี้ขึ้นไปแล้วก็จะขี่เวฟกลับเอา ก็จะทำคลิปด้วยแหละ ผมก็วางแผนไว้หมดละ เดี๋ยวค่อยมาดูกันก็แล้วกันว่าจะไปยังไงอะไรยังไงนะครับ ตอนนี้ขอเก็บเงิน อ่าทำเวฟก่อน ให้มันพร้อมเดินทางไกลนะครับ เจ้าวันนี้ขอจอดพักไว้ก่อน ขอจอดไว้ในบ้านดีกว่า ให้มันอยู่แต่บ้านไปก่อน มันเหนื่อยละ <laughs> ยิ่งผมเอาไปจูนมาแล้วมันแบบ เวลาขี่แล้วมันเหมือนรถจะพังอ่ะ เออ ผมก็เลยไม่กล้าขี่ไปไหนไกลหรอก ก็ขี่มาแค่ทำงานแค่นี้แหละ แล้วก็ขี่ไปสะพานใหม่นะ นานๆทีจะออกไปทีนึง เฮ้ย ทำไมวันนี้รถมันเยอะจังเลยวะ เสียงมันก็โทนโทนออกแบบแน่นๆโล่งๆหน่อยนะ ไม่รู้ดิ เสียงท่อ แต่ผมได้มาเพราะผมชอบทรงมันนี่แหละ ต้นก็ถือว่าได้อยู่นะ เออ ต้นก็ดึงอยู่ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวไปทำงานละ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็จะเริ่มแบบทยอยมาลงคลิปแล้วแหละ เออ เพราะว่าผมรู้สึกว่าจะเริ่มมีเวลาละ มั้งนะ <laughs> โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ